พอมาพูดถึงระดับของสังคมของชุมชนแล้วเดี๋ยวผม จะไปที่อาจารย์นัตตี้แล้วกันนะครับ พอดีเนี่ยมันมีประเด็นที่ผมอยากจะถามอาจารย์นัตตี้อยู่แล้วแล้วก็มีผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาถามมาพอดีด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่อาจารย์นัตตี้เนี่ยน่าจะสามารถมีความเห็นได้ดีนะครับ ก็คือเนี่ยครับผู้ชมผู้ฟังที่ชื่อว่าคุณศรีนวลนะครับ คุณศรีนวลพันทองนะครับเนี่ยครับ เขาบอกว่าเขาพิมพ์มาว่าการนำเสนอข่าวการก่อเหตุรุนแรงอย่างละเอียดจนเกินความเหมาะสมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการลอกเลียนแบบมันได้ ผู้ร้ายก่อเหตุเขาวางแผนมาก่อน นะครับแล้วก็คลุ้มคลั่งใช่ไหมครับก็ยัง ขาดสติเนี่ยคลุ้มคลั่งก็ยังวางแผนมาก่อนความคิดในการวางแผนก่อการร้ายก็ลอกเลียนแบบเหตุการณ์อื่นๆที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับแล้วก็เกิดการสูญเสียได้จริงๆบางคนก็เลียนแบบจากหนังบ้างคือไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องจริงอ่ะอาจจะเป็นเรื่องแต่งอย่างในหนังก็ได้นะครับบางคนก็อาจจะจากเหตุการณ์จริงนะครับ ก็ควรจะมีการคัดกรองก่อนการนำเสนอ ถ้าจากคำถามนี้เหมือนกับว่าเขาให้ไปสกรีนหรือว่าไปเซ็นเซอร์เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องสื่อมวลชนที่เสนอข่าวเท่านั้นนะแต่มันไปถึงเรื่องของละครซีรีส์หนังเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับอาจารย์นัตตี้พอจะมีความเห็นตอบคำถามคนนี้ได้ไหมครับ
คือ เวลาที่เราพูดถึงการเซ็นเซอร์มันก็จะมีสองมุมอย่างที่พี่กฤษบอกเมื่อกี้ ในประเด็นที่คุณศรีนวล แสดงความคิดเห็นเมื่อกี้เนาะนั่นมองว่ามันคล้ายกับสิ่งที่นัทบอกว่าเราไม่ควรจะทำหน้าที่เป็นเครื่องถ่ายเอกสารหรือการผลิตซ้ำ ของ เมล็ดพันธุ์ให้ว่าที่อาชญากรต่อไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าการเซ็นเซอร์มันจำเป็นไหมนะคะและคิดว่าณปัจจุบันนี้หลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยเองเนี่ยเรามีการกำหนดเรทอายุผู้ชม ซึ่งไอ้การกำหนดเรทแบบนี้และการขึ้นคำเตือน มันก็เป็นการที่ ช่วยป้องกันได้อย่างหนึ่งแต่ทีนี้สิ่งที่ นัดมองไปมากกว่านั้นก็คือว่า เวลาที่มันมีฉากรุนแรงในหนังในละครเนี่ยอย่างตอนนี้คือมันมี Netflix หรือมีสื่ออันอื่นที่ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ผู้ปกครองเคยนั่งอยู่กับลูกตัวเองไหมเคยมีการบอกว่า ควบคุมอายุของผู้ชมที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในการที่จะเข้ามาชมเนื้อหาความรุนแรงพวกนี้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งว่าถ้าสมมติว่าเรานั่งดูกับ เด็กๆหรือนั่งดูกับวัยรุ่นเนี่ยเคยอธิบายเขาไหมว่าอันเนี้ยมันไม่ควรทำเพราะอะไร คือนัทกำลังมองว่า บางลำพังการกำหนดเรทหรือเซ็นเซอร์ทุกอย่าง มันไม่เพียงพอ ทุกอย่างต้องอาศัยมนุษย์ ในการร่วมมือกันทั้งนั้นเลยซึ่งมันก็จะลิงก์ไปถึงในเรื่องของ การให้ความร่วมมือกันที่พี่กฤษพูดเมื่อกี้นะคะแล้วก็ เมื่อกี้แอบเห็นคำถามของคุณศรีนวลอีกประเด็นหนึ่งที่นัทอยากจะแชร์ก็คือว่าคุณศรีนวลถามว่า เหตุที่อาชญากรเลือกเหยื่อเป็นเด็กแทนที่จะเลือกผู้ใหญ่ที่สมน้ำสมเนื้อกันเนี่ยมันเกิดจากอะไร คือในอาชญาวิทยาเชิงสังคมเราจะพูดกันเสมอว่า อาชญากรรมมันจะเกิดขึ้นได้อะตามทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรมเนี่ยก็คือมันต้องมีตัวผู้ก่อเหตุ มันต้องมีตัวเหยื่อและต้องมีโอกาส นะคะ ทีนี้ โอกาสในที่นี้มันหมายถึงว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อนที่เขาจะลงมือทำอะไรสักอย่างเขาจะมีการชั่งน้ำหนักพี่กิตว่าถ้าเขาลงมือทำกับคนนี้กับเหยื่อคนนี้เวลานี้ มันจะสำเร็จไหมหรือเขาจะโดน เจ้าหน้าที่หรือคนในคนอื่นจะมาพบเห็นแล้วทำให้เขาได้รับผลร้ายหรือเปล่า มันเลยทำให้ ถ้าในมุมของนัทเนี่ยนัทมองว่าการที่เขาเลือกเหยื่อเป็นเด็กเนื่องจากว่าหนึ่ง การก่อเหตุโดยกายภาพของเด็กเนี่ยสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วแล้วระหว่างนั้นเนี่ยช่วงกลางวัน ที่ศูนย์เลี้ยงเด็กเนี่ยนอกจากเด็กแล้วก็คือมีครูซึ่งเป็นผู้หญิง ทางกายภาพเขาสู้ผู้ชายไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะโดยเฉพาะผู้ชายที่มีอาวุธ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ทฤษฎี สามเหลี่ยมอาชญากรรมเข้าไปในเรื่องเนี้ยพี่กิตมันกลายเป็นว่าโอกาสที่จะก่อเหตุสำเร็จ มันมีมากกว่าโอกาสที่จะโดนจับ เขาถึงเลือกก่อเหตุณที่นั้นและอาจจะรวมถึง ไม่แน่ใจว่ามันมีภูมิหลังอะไรมากกว่านั้นหรือมีข้อมูลเบื้องลึกอะไรมากกว่านั้นที่เกี่ยวข้องกับสถานที่นั้นหรือเปล่าว่ามันทำให้เขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่นั้นหรือเขาเกี่ยวข้องอะไรกับสถานที่นั้น นะคะทีนี้ มันจะกลับมาโยงถึงเรื่องของที่พี่กฤษกับคุณชวลิตและตองพูดถึงเรื่องของการล้อมรั้วชุมชนไอ้การล้อมรั้วชุมชนหรือการที่ ลดการเข้าถึงอาวุธปืน ไม่ว่าจะเป็นมาตรการของรัฐหรือการที่ชุมชนช่วยดูแลกันเอง เหมือนที่พี่กฤษพูดเนี่ย มันจะยิงไปหาเรื่องเดียวกันเลยก็คือการลดโอกาส ในการก่อเหตุของคน ที่มีแนวโน้มจะเป็นอาชญากรเนี้ย ให้เขามีโอกาสน้อยลงถ้าเขาชั่งใจแล้วว่าโอกาสที่จะทำสำเร็จ มันมีน้อยกว่าโอกาสที่เขาจะโดนจับหรือได้รับผลร้าย เขาไม่ทำนะพี่ต่อให้เขา ไม่มีต่อให้เขาแบบเหลือสติน้อยหรือโกรธแค้นอะไรก็ช่างนะเชื่อว่า ณตอนที่ก่อนที่เขาจะลงมือถ้าเขาไม่ได้แบบ สติหลุดไปแล้วหรือไม่ได้อยู่ ในภาวะที่มึนเมาไม่ว่าจะเป็นมึนเมาสารเสพติดหรือว่ามึนเมา สุราจนขาดสติเลยเนี่ย การชั่งน้ำหนัก ในเรื่องของโอกาสที่จะกระทำการสำเร็จและโอกาสในการโดนจับมันมีอยู่ในมนุษย์ทุกคน ค่ะพี่กิตไม่ทราบว่าตัวนี้คือตอบคำถามพี่กิตหรือเปล่า
ครับก็มันก็ตอบไปกว้างๆครับมันก็รวมทั้งประเด็นแรกประเด็นหลังนะครับ ดูเหมือนว่าในสังคมเราตอนนี้มันจะมีปัญหา คาราคาซังเยอะไปหมดซะจนเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ร้ายแรงอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ย เราแทบจะจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยว่ามันมาจากอะไรกันแน่เพราะมันเยอะไปหมดอะนะครับในเชิงปัจเจกแล้วมันก็มีปัญหาสุขภาพจิตใช่ไหมครับมีปัญหายาเสพติดซึ่งยาเสพติดก็ไม่ใช่ปัญหาปัจเจกซะทีเดียวอะ ใช่ไหมครับมันก็เป็นปัญหาสังคมด้วยปัญหาระดับใหญ่ด้วย แล้วปัญหาสุขภาพจิตเองก็ไม่ใช่ปัญหาที่ว่ามันเป็นความผิดปกติทางเคมีของในคนใดคนหนึ่งอะผมก็คิดว่ามันเป็นความเครียดมวลรวมของสังคมด้วย นะครับแล้วมันก็น่าจะสะสมกันมานานแล้วและไหนจะประเด็นเรื่องของอิทธิพลระหว่างสื่อความสัมพันธ์ระหว่างสื่อกับพฤติกรรมของผู้คนในสังคมอีกนะครับแล้วผู้คนเองก็มีส่วนที่ทำให้สื่อเป็นอย่างนี้นะครับสื่อเองก็เป็นไก่กับไข่อะแล้วสื่อก็มาทำกับผู้คนต่อไปสลับไปสลับมาแบบเนี้ย นะครับประเด็นก็เยอะหมดนี่ยังไม่ได้รวมถึงปัญหาภายในองค์กรเลยอะซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาถามอาจารย์ตองกับถามคุณเพียวอีกทีนึงอะเรื่ององค์กรเนี้ย ใช่ไหมเพราะว่าราชการระบบองค์กรราชการก็มีปัญหาอย่างที่เราก็ทราบกันว่าหลากหลายอะหลากหลายปัญหาพอสโคปลงมาที่ ราชการในส่วนของ ทหารและตำรวจเองอ่ะก็มีปัญหาเฉพาะของเขาอีกซึ่งมันก็จะรุนแรงกว่าองค์กรอื่นเพราะว่าเขามีอาวุธไง นอกจากจะมีอาวุธแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะมีทักษะในการที่จะใช้มันได้อย่างช่ำชองด้วยอ่ะ ใช่ไหมครับในขณะที่คนอื่นไม่มีเงี้ยมันก็อันตรายมากๆเลยอ่ะ นี่ก็ในช่วงนี้ผมก็ฟังไลฟ์ของคนอื่นเหมือนกันนะเขาก็พูดกันมาหลากหลายแง่มุม ก็มีประโยชน์มากๆแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าความหวังเราจะเป็นจริงหรือเปล่าว่ามันจะดีกว่านี้ นะครับ